นะอยากจะให้พวกเราได้มีส่วนร่วมในการที่จะเพิ่มเติม แม้ว่าสมมุติว่าเราอยู่กลุ่มสาระภาษาไทยแต่เราฟังคณิตศาสตร์นำเสนอเราไปเห็นที่อื่นเห็นโรงเรียนไหนเห็นโรงเรียนที่ลูกเราอยู่แล้วเขาทำอย่างนู้นอย่างนี้เราเพิ่มเติมเราเสนอได้นะครับเพื่อนักเรียนของเราเพื่อคุณภาพการศึกษาของพวกเราเพิ่มเติมได้ครับเพิ่มเติมได้ส่วนเงินนั้นค่อยว่ากันทีหลังค่อยว่ากันทีหลังสุดท้ายนะสุดท้ายเงินก็เหลืออยู่ดีนะก็เหลือ
อันนี้สุ่มเด็กหลังห้องครับ <laughs> เปิดเลย
ครับในส่วนของหัวหน้ากลุ่มสาระนะครับ สองท่านนะครับทราบว่าเวียนนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระ8กลุ่มสาระก็จะไปคัดเลือก2ท่านเป็นคณะกรรมการนะครับในส่วนของคณะครู
มี แถว มาบกราดมาบกราด
เนี่ยแฟนไลน์มาถามว่า
ค่ะมีมาบกราด
ครับกาดใช่ไหม
ใช่ อยู่มาบกราด
ครับคุณครูเสนอได้เลยครับ
แฟนไลน์มาให้ ไลน์ดอกบัว
เพียงแต่ว่ามีเงื่อนไขก็คือว่า ไม่ซ้ำคนเดิมจากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ครั้งที่แล้วคือคุณครูปัญญาและคุณครู วิทยานะครับ เชิญอาจารย์ ครับถ้าไม่มีอาจารย์ท่านใดเสนออีกผมก็จะทำการโหวตเลยนะครับ ครับ ท่านที่หนึ่งนะครับ อาจารย์เจริญพูนศรีครับ ขอให้ทุกท่าน
ในโอเน็ตแล้วครับ
ครับ
ผมขอชมหน่อยได้ไหม
ยกได้คนละหนึ่งครับ
ผมขอดูสภาพ
สองคนครับ ก็โหวตครับเอาโหวตตามกระบวนการ
มอไหนครับ โอ้24%ต่ำสุด ครองแชมป์ต่ำสุดอีกจนได้
ต่ำสุดอังกฤษรองแชมป์
ของแชมป์ต่ำสุดทุกปี เด็ก
ครับ ครับขอบคุณครับต่อไปท่านที่สองนะครับอาจารย์มินตราวดีเทพสุริยวงศ์ครับ
35 พูดถึงภาษาไทยได้เยอะอยู่นะ เยอะสุดไม่เยอะสุด
มันไม่ยากหรอกภาษาไทย มันอ่านได้
ครับ ครับผมสรุปนะครับก็คือคณะกรรมการ
อยู่ลำดับที่เท่าไหร่นะ
ตัวแทนครูในการพิจารณาความดีความชอบในรอบนี้นะครับก็คือท่านที่หนึ่งก็คืออาจารย์เจริญบุญศรีนะครับท่านที่สอง
ไม่ ในโรงเรียนอยู่ลำดับที่เท่าไหร่
ครับท่านที่สองก็คืออาจารย์มินตราวดีเทพสุริยวงศ์ครับขอบคุณครับ
อยู่ลำดับที่เท่าไหร่ครับจาก50ลง
ต้องไปดูของโรงเรียนอีกทีนึงอันนี้ไม่เป็นของเด็ก
ของเด็ก
พี่ปิ้นมา
ในส่วนหัวหน้ากลุ่มสาระเดี๋ยวหัวหน้ากลุ่มสาระจะทำการคัดเลือกแล้วก็
ห้า อันดับท้ายอาจจะ พอได้
แจ้งชื่อมาครับสองท่าน
พอเลยจะต้องไปอบรมอะไร5 วันที่กรุงเทพ
สปอยสปอยทุกคน พี่ไก่ รอเพิ่มมาอีก2 แผ่นดินยังไม่พอใช้
ไม่พอหรอก ไม่มือไปลอกๆมือมันเหี่ยว <laughs> มือเกมเออ มันไม่มีลายนิ้วมืออะ
พี่บอกแล้วอย่าเล่นคุกกี้รันบ่อย
ทำอะไร ผมไม่รู้
ตาย
กินพี่
พี่ต่อยเก๋วิ่ง3 ทีเลยพี่วิ่งทีเดียวพอไปแข่งไก่ปอก่อนแข่งกับลูกน้องพี่ก่อน
ได้ไงได้ไง
เดี๋ยวได้สูตรแล้ว
เปลี่ยนปกแล้วพอ
เดี๋ยวบอกสูตรให้
ไม่รู้
20 บาทแล้วจะบอกสูตรให้ทำไงตามไม่ลายได้สกอร์เยอะด้วย
ไม่หมดไม่หมด ไม่หมดถ้าปอไม่ไปดูเองมันจะบอกว่าหมด ไปเปลี่ยนผลการเรียนหมดมันไม่หมด มันอยู่ข้างในอยู่ชั้นอยู่ข้างล่างไงตรงล็อกอะเดินไปก็เจอ เด็กมันก็จะบอกว่าหมดพอมันหาไม่เจอหมด
ยังพี่ไก่ไม่ไปเอา
เออ เออ
ใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์
ใช้สิทธิ์ก่อน
สองอัน
ใช้สิทธิ์ยัง
ได้แล้ว
กามไงพี่ สู้แรงบีบได้
ไม่
ไม่ใช่แอน
เราเป็นเด็กชอบเล่นต่อยแล้วลูกหนูขึ้นมาลูก
เจ็บ
เจ็บมากแล้วแขนแบบแขนเขาเรียกว่าแขนลอยแขนไม่มีแรง
แล้วเออใช่
แบบโอ้ไม่มีแรง
แล้ว แต่ว่า คืออยากโดนต่อยนะเพราะว่าเราได้โชว์ไงลูกหนูเราวิ่ง
ลูกหนู เพื่ออะไรวะ
พี่ก็ยังไม่ได้ชิม
ดูครับ
ไม่ใช่แอน
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวเราพี่เดี๋ยว
ทดสอบครับ ครับเรียนท่านรองนะท่านรองท่านผู้ช่วย พวกเราคณะครูทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่พวกเราจะมาร่วม กัน ทำกิจกรรมนะครับหาข้อมูลเกี่ยวกับซานะอาทิตย์ที่แล้ว ผอ.ไม่อยู่ทั้งอาทิตย์นะครับก็ทราบว่าพวกเรามีงานเยอะแยะมากมายถามจาก รองถามจากผู้ช่วยถามจากหัวหน้ากลุ่มสาระ พวกเราทำงาน กัน อย่างขมักเขม้นนะครับงานในภาระหน้าที่ก็ถือว่าเสร็จสิ้นโดยสมบูรณ์ก็เหลือลูกศิษย์เราอีกบางคนนะครับบางคนบางกลุ่มที่ ยังติดศูนย์ติดรออยู่นะครับแต่พวกเราก็ เปิดกว้างนะให้โอกาสลูกศิษย์เราได้แก้ได้ซ่อม
ไม่
อาจารย์ครับวันนี้ก็เป็นวันที่เราจะทำซานะครับเรียนกับพวกเราว่า ใน เรื่องของการประกันคุณภาพภายในนั้น มันจะมีเอกสารอยู่3ตัว ที่ถือว่าสำคัญที่สุด ตัวแรกก็คือแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาหรือบางที่เขาเรียกว่า แผนกลยุทธ์ หรือบางที่เรียกว่า School Charter เป็นแผนระยะกลางนะครับเป็นแผนระยะกลางประมาณ 3-5 ปีนะครับทำประมาณนี้แหละเขาเรียกว่าแผนพัฒนาคุณภาพหรือแผนกลยุทธ์ซึ่งเรามีแล้วเราทำแล้ว อันที่สองที่มีความสำคัญในเรื่องของการประกันคุณภาพก็คือแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับถ้าเป็นปฏิทินเราจะเรียกว่าปฏิทินปฏิบัติงาน นะครับ ถ้าเป็นแผนเราจะเรียกว่าแผนปฏิบัติการประจำปีแต่ถ้าเป็นส่วนราชการเขาเรียกว่าแผนปฏิบัติราชการแต่เราเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี เราเดิมนั้นเราทำแผนปฏิบัติการประจำปีเป็นปีงบประมาณนะครับเราเปลี่ยนมาเป็นตอนนี้เป็นแผนปฏิบัติการประจำปีการศึกษาให้สอดรับกับซาเพราะฉะนั้นเอกสารตัวที่3ที่มีความสำคัญในการประกันคุณภาพภายในก็คือ การประเมินตนเองของโรงเรียนหรือเราเรียกว่าซาเราเรียกว่าซาตัวนี้แหละ คือเอกสารประเมินตนเองของโรงเรียนจะใช้มาตรฐานอยู่15มาตรฐาน นะครับ15มาตรฐานแล้วกับ65ตัวชี้วัด นะครับจะเก็บรวบรวมข้อมูลจริงๆแล้วซานั้นจะต้องเสร็จก่อนแผนปฏิบัติการประจำปีนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าจะให้ดีทำให้เสร็จก่อนเพราะอะไรครับเพราะเราจะนำข้อมูลจากซาจาก15มาตรฐานนำข้อมูลจาก65ตัวชี้วัดนี่แหละ ไปพิจารณาไปวิเคราะห์ดูว่าตัวชี้วัดไหนเป็นตัวชี้วัดที่อ่อนนะครับอ่อนไม่ถึงเกณฑ์ เราก็เร่งปรับปรุงเขาเรียกว่าเป็นแผนเป็นโครงการที่ต้องทำอย่างเร่งด่วนนะครับปรับปรุงแต่ถ้าตัวชี้วัดไหนที่ถึงเกณฑ์ดีแล้วเราก็ทำโครงการพัฒนาให้สูงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวซานี้ จริงๆแล้วโดยหลักการโดยทางวิชาการซานั้นควรจะเสร็จก่อนแผนปฏิบัติการประจำปีเราจะเอาซามาวิเคราะห์เลย65ตัวชี้วัดนี้มาวิเคราะห์ว่า ตัวไหนที่ไม่ถึงเกณฑ์เราก็ทำโครงการปรับปรุงนะครับทีนี้ในเรื่องของ การทำซา นะครับในเรื่องการมันก็ จะหมุนเวียนอย่างนี้แหละแผนปฏิบัติการซาแผนปฏิบัติการนะครับมันก็จะเป็นกรอบของมัน กรอบของมัน การทำโครงการนะครับการทำแผนปฏิบัติการก็จะเอามาตรฐาน15มาตรฐาน65ตัวชี้วัดมาตั้ง นะครับมาตั้ง แล้วก็วิเคราะห์ว่านะครับต่อไปเนี่ย เราจะต้องวิเคราะห์แล้วล่ะนะครับหัวหน้ากลุ่มสาระ รองทั้ง4ฝ่ายผู้ช่วยทั้ง4ฝ่ายหัวหน้ากลุ่มสาระหัวหน้างานหัวหน้าระดับจะต้องเอา65ตัวชี้วัดนี้มาตั้งนะเขาเรียกว่าวิเคราะห์โดยใช้ตารางนะครับการวิเคราะห์เดี๋ยวนี้ที่นิยมมากสุดคือการวิเคราะห์โดยตารางเอาตัวชี้วัดตั้ง แล้วก็วิเคราะห์ว่าเราจะใช้ แนวทางไหนในการปรับปรุงหรือพัฒนาแล้วแต่กรณีนะครับพอได้แนวทางเสร็จเราก็เขียนโครงการ
พี่เลย ได้อะไรผมนะพี่
รองรับให้ครบทั้ง65ตัวชี้วัดสุดท้ายคณะกรรมการแผนก็ต้องมาดูว่า65ตัวชี้วัดนั้นมีครบไหม
ผมก็เลยบอกว่า อย่าไปคุยกับพี่ประดิษฐ์เยอะพี่ประดิษฐ์เลย
กลุ่มสาระนี้เขียนได้สอดรับกับตัวชี้วัดนี้ไหมถ้ามีตัวชี้วัดบางตัวชี้วัด1ใน65ตัวชี้วัดนั้นไม่มีใครเขียนเลยคณะกรรมการซึ่งนำโดยรองวิไลพร
ชอบคุยกับตัว ถามใช่ไหม
รองวิไลพรผู้ช่วยพงศักดิ์ตรงนี้แหละก็จะต้องมาดูอ๋อตัวชี้วัดนี้ไม่มีคนเขียน
เอา พี่ พี่โกนเลยผมบอกอย่างนี้พี่
ก็จะต้องเอากลับไปให้ดูซิว่าวิเคราะห์ดูซิว่ามันเกี่ยวกับงานใคร ก็ต้องเอากลับไปให้งานตัวนั้นเอาเขียนให้ครบซะ นะครับพอเขียนเสร็จ ตรวจสอบเสร็จ65ตัวชี้วัดครบแล้วนะครับครบแล้วก็เขียนทีนี้เขียนว่าตัวชี้วัด1ถึง2 3 4 5ถึง65มีโครงการรองรับ1ตัวชี้วัดอาจจะมีหลายโครงการก็ได้ นะครับพอเสร็จโครงการเสร็จมันก็จะมีอันหนึ่งที่จะต้องดึงออกโครงการก็คือ การประเมินโครงการจริงๆแล้วโดยหลักการซานี้ การประเมินนะครับการประเมินที่จะเก็บข้อมูลมาทำซานี้จะต้องเอาเครื่องมือจากโครงการที่เราเขียนรองรับตัวชี้วัดนั่นนะ
ปากกาห้องแทน
ออกมา เพื่อเก็บข้อมูล
ไปดูไปดู
ถ้าให้ถูกจริงๆนะครับถ้าให้ถูกจริง สมมติโครงการอะไรโครงการ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พัฒนา
พี่ไม่มีโอกาสหยิบห้องแทน
ปรับภูมิทัศน์กันแล้วกันสมมติปรับภูมิทัศน์นะครับวิธีการประเมินนะวิธีการประเมินแบบสอบถาม
หยิบห้องแทน
สอบถาม เครื่องมือประเมินแบบสอบถามเขียนง่ายๆเนี่ยนะเขียนง่ายๆอย่างนี้แหละวิธีประเมินสอบถาม เครื่องมือประเมินแบบสอบถาม เวลาเก็บข้อมูลที่จะมาทำซาก็ต้องใช้แบบสอบถามในตัวโครงการนั้น
เล็บโอ้ เฮ้ยเชื่อหรอก
นะครับในตัวโครงการนั้นที่
นี่ไว้เล็บยาวไม่ได้รำคาญ
เราเขียนรองรับตัวชี้วัด1ใน 65 ตัวชี้วัด
ไอ้มันชอบแบบ ไปโดนหนุนโดนนี่เราอะโดนเราเจ็บเอง
เอามาเก็บเป็นซา นะครับมาเก็บเป็นซาเพราะฉะนั้นตรงนี้
วัด
มั่นใจว่าผู้ช่วยพงศักดิ์และทีมงานรองวิไลกร
วัด โอ้ยาวจริงเลย
และทีมงานประกันคุณภาพภายในคงได้ทำแล้วนะครับแต่ถ้ายังไม่สมบูรณ์
ในกลางคืน เล็บปีศาจ
ปีถัดไปนะครับปีถัดไปเราจะทำให้ชัดเจนโดยที่เราไม่ต้องไปหา
พี่บาสชอบเล็บอย่างนี้ไหมเหรอไว้ข่วน
แบบเก็บข้อมูลใหม่
สีดำด้วยนี่ใช่เลย
มันจะอยู่ในตัวโครงการนั่นแหละ
อย่างนี้เลย
นะครับจะอยู่ในตัวโครงการนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาทำหนึ่งมาทำการประเมินเอกสารการประเมินตนเองของพวกเราซาพวกเรานะครับแล้วก็ซาของโรงเรียนนะครับซาของโรงเรียนเพราะฉะนั้นก็ฝากว่าการเก็บข้อมูลนั้นอันนี้มันเป็นภาพของโรงเรียนจริงๆหลายที่ทำเพื่อได้ส่ง
ซาลิด สาพวกเรา
แต่ของเรานั้นไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราจะทำเพื่อดูภาพของเราว่า ภาพโรงเรียนเราใน15มาตรฐานนั้นภาพโรงเรียนเราเป็นอย่างไร
นี่ฝีมือพี่
นะครับภาพโรงเรียนเราเป็นอย่างไร15มาตรฐานเราจะไปอ่อนมาตรฐานใดมาตรฐานหนึ่งไม่ได้ ทราบว่าตอนนี้โอเน็ตม.3 ออกแล้วไม่รู้เป็นยังไงนะบางโรงก็บอกว่าสูงกว่าระดับประเทศระดับชาติระดับอะไร นะครับแต่เรา ได้รู้ยัง รองวิไลกรม.3
เก๋รู้ยัง
ยังเนาะ
ไม่เอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาเล่นกับเขา
เอาขอเห็นพวกเราสอนติวแล้ว ก็มั่นใจอ่ะมั่นใจนะว่าสูง
ใช่สไล
แต่ บางโรงก็ประเมินสมศรอบ3แล้วก็เชิง
ไม่ใช่เนี่ย
ผ่อนลงบ้าง ผ่อนลงบ้างคลายเหนื่อย
เนี่ย
นะครับครับวันนี้ก็ขอให้พวกเราได้ทำ เก็บข้อมูลอย่างจริงจังเพราะว่าเราจะไปทำซาแล้วก็จะใช้ประโยชน์ในการทำแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียนต่อไปนะครับ
ทำอะไร อันนี้ภาพเต็ม
อ๋อนี่เมื่อกี้ซูมเนี่ย
ก็ขอคงมีเรื่องที่จะชี้แจงกับพวกเรา
ซูม เขากำลังท่องบทสวดซาตานอยู่
เท่านี้นะครับแล้วก็จะมีงาน
บทสวดรอบบ่าย คล้ายๆละหมาดต้องทำวันละ 5 ที
อื่น ที่จะต้อง
คือซีโดนได้
อบรมที่จะต้องทำรับนักเรียนนะครับและอีกหลายงานนะ
ไม่อด
เก๋บอกว่าไม่กินข้าวเย็น
ครับอีกหลายงาน ก็ ดำเนินต่อไป
ผมก็บอกไม่กินข้าวเย็นแต่อะไรอยู่
นะครับ เชิญ
ข้าวร้อน
ท่านใครจะมาก่อน รองวิไลกร
กินแต่ข้าวร้อน
ผู้ช่วยพงศักดิ์ หรือผู้ช่วยพงศักดิ์จะมาก่อน
ไปตัวไหนเนาะเนี่ย
ผู้ช่วยพงศักดิ์มา
น่าจะส่ง ใครที่อีเมลยุ่งเกี่ยวกับแกแกจะ forward รวมไปเลย ตัวอย่างหมายความว่าสำเร็จเปลี่ยนแค่ชื่อใช่ไหม ผม
ครับ ครับขอบคุณท่านผู้บริการครับ
ก็ตามหาอยู่
มีอาจจะมีอะไรที่ตกหล่นนิดหน่อยนะครับคุณครูณัฐพรลืม ขออภัยครับอาจารย์
ใครคนพิมพ์เนี่ย
อยู่ไหมเอ่ย
คุณทำอะไรไม่พี่ต้องพิมพ์
คุณครูครับเมื่อกี้คุณครู เก๋
คุณครูเจ
ช่วยให้คุณครูช่วยประเมินเวลาเรียนของปี56ว่ามันเหมาะสมไหมยังไงเพื่อไปปรับใช้ในปี57นะครับประเมินเวลาเรียนของครูช่วยประเมินสักนิดนึงครับอาจารย์ จะดูที่ภาพส่วนใหญ่เราถ้าเห็นพร้อมกัน ก็จะปรับใช้ปี57เลยนะครับ ครับช่วงเวลาเรียนอาจารย์ ครับ ผมได้คุณครู ทำอะไรบ้างคุณครูมีงานอยู่2ก้อนใหญ่ๆวันนี้นะครับคุณครูทั้งผู้บริการก็จะประเมินเป็นรูปของกรรมการช่วยปรับใช้นะครับช่วยกันพิจารณานิดนึง อันดับแรกผมขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงในการพูดคุยที่จะ ดูผังชาร์ตคุณครูเปิดเป็นคำสั่งหน้าสุดท้ายครับคุณครูครับ คำสั่งหน้าสุดท้ายครับหน้า18ครับ ที่มันมีด้านหน้าบันทึกข้อความด้านหลังคำสั่งครับ ผมจะถามคุณครูได้เพื่อความ เข้าใจเล็กน้อยคุณครูครับถามว่า คุณครูโยกินครับ มาตรฐานที่12มาตรฐานที่1 2โยกินอยู่ไหมเนี่ย อาจารย์ครูโยกินมาตรฐานที่12มาตรฐานที่1และ2มีตัวประเมินกี่ก้อนที่สอดรับมัน อาจารย์มีเห็นคำสั่งด้านหลังไหมครับ1 2มีตัวประเมิน มันกี่ก้อนครับ ที่ตัวลูกศรโยงไปหามันนะ แล้วเข้าใจคุณครูดูครับเวลาพูดคุยได้เข้าใจ มาตรฐานที่1และ2มีตัวประเมินมันกี่ก้อนลูกศร3ถูกต้องครับคือ ซาของครูที่ปรึกษาเดี๋ยวคุณครูจะทำ2หลังจากผมคุยประมาณครึ่งชั่วโมงเราจะปรับเป็นรูปกลุ่ม15กลุ่มกรรมการประเมินจะออกครับ ครับต่อไป คุณครูดูข้างหลังนะครับด้านขวามือนะครับ ซาของกลุ่มสาระของทุกงานแล้วก็ของ4ฝ่ายจะโยงมาถึงมาตรฐานที่1 2ด้วย ครับ มาตรฐานที่7คุณครู
พี่คิดว่าประมาณ 98% ได้
ดวงฤทัยครับ จะทำหากินนิดนึง
ติ๊กได้
มาตรฐานที่7มีลูกศรวิ่งไปหามันกี่ตัว ผิดครับ กี่ก้อนครับ4ก้อนคุณครูดวงฤทัยตอบได้ไหมว่ามาตรฐานที่7เนี่ย อะไรประเมินมันบ้างครับ ถูกต้องอะไรครับ กรรมการในตอนเดี๋ยวแป๊บนึงจะประเมินอะไรอีกครับอาจารย์ หัวหน้ากลุ่มสาระประเมินท่าน ซึ่งเป็นส่งมาให้ผมเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเกือบครบแล้วนะฮะ อีกอันนึงอะไรเอ่ยทางขวามือ ออกมองไม่เห็น สาของกลุ่มสาระคณิตศาสตร์จบแล้ว
ตอนนี้ครับ
ดูยังไงพี่แหม่ม ดูยังไง
คุณเมธิตาเมืองงงครับแกนนำระดับ
นี่ไงมาตรฐานที่12
แกนนำในระดับเขตนะครับ ปฏิบัติหน้าที่แทนครูคงอยู่ครับตอนนี้ ส่วนคนนี้ครับใบปอห้องน้ำหญิงนะครับ งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอย่าง
วิเคราะห์ผู้เรียนก็เป็น คำอะไรอ่านไม่ออก นะคะ ในจุดนี้ที่เราจะตรงประเด็นไปเลยว่าลูกค้าของเราที่เราคัด สอบ คัดเลือกนะคะสอบคัดการอ่านมา5วันเนี่ยเรามีลูกค้าแล้วนะคะในมือตอนนี้ AA แล้ว นะคะ อ่านไม่ได้เลยมี นักเรียนรู้จักแสวงหาความรู้ด้วยตนเองรักการอ่านรักการศึกษาค้นคว้าเนี่ยต่อไปเลยค่ะ ของในส่วนของ แบบประเมินตลอดจนกระทั่งรูบิกในการประเมิน
เพื่อการสื่อสารนะคะเมื่อวานนี้อาจารย์พงศักดิ์บอกว่าเปลี่ยนได้ไหมได้จัดให้นะคะก็เป็นพัฒนาศักยภาพผู้เรียนด้านภาษาต่างประเทศ เพราะว่าเรามีภาษาต่างประเทศ3ภาษานะคะมีภาษาอังกฤษภาษาจีนแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะคะฉะนั้นเราไปได้ยากนะคะเราก็เลยกำหนดแค่150คนนะคะของงบไป 15,000 ต่อไปให้ภาษาจีนนะคะให้ภาษาจีนเนี่ย เราก็จะเป็นจ้างวิทยากรด้วยนะคะแล้วก็จัดค่ายให้นะคะก็เลยขอไว้ 15,000 เหมือนกันนะคะกิจกรรมวันภาษา นะคะ
43,150 บาท ก็หมายความว่า อุปกรณ์ที่จะทำโครงงานทุกอย่างนะครับโรงเรียนเป็นผู้จัดซื้อให้หมด ตั้งแต่ผังแล้วก็ อุปกรณ์ทุกอย่างครับที่พวกตกแต่งหลอดอะไรอย่างเงี้ยครับนะ
ริยธรรมนะคะคราวนี้อันที่ของเรามาเนี่ยเราก็จะเป็นแค่เน้นๆของกลุ่มสาระสังคมเท่านั้นนะคะส่วนงานคุณธรรมจริยธรรมเราจะดึงออกไปอีกงานหนึ่งนะคะของสังคมส่วนมากจะเป็น โครงการใหญ่โครงการเดียวนะคะเราไม่มีโครงการเยอะเราก็จะมีโครงการหนึ่งโครงการนั่นคือส่งเสริมพัฒนาความสามารถของนักเรียน
ออกใช่ไหมล่ะ50 คนก็เป็นเงินทั้งหมด 108,000 บาท ค่าอาหารอย่างเดียวนะครับ ส่วนวัดไหนจะให้ความเมตตาก็ เอาเงิน180,000เก็บไว้ก่อนแล้วไปเข้าค่ายที่วัด เพื่อให้หลวงพ่อเลี้ยงข้าวนี่ก็ยินดีครับ
ขอเล่าภาพกว้างๆก่อนนะครับ ในส่วนของ โครงการรวมถึง สอดคล้องกับตัวชี้วัดอะไรต่อนั้น ผมขอส่งภายหลังแล้วกันนะครับผมขอเล่าแบบรายละเอียดตรงนี้ดีกว่านะครับ ในส่วนของโครงการนะครับมี2โครงการโครงการที่1ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนตัวนี้เม็ดเงินค่อนข้างเยอะหน่อย นะครับภาระหลักจะเป็น เรื่องของการ สั่งซื้ออุปกรณ์สำนักงานอุปกรณ์กีฬา
จะซื้อวัสดุอุปกรณ์ต้อนรับ นะอันนี้ 79,000 บาท นะครับการจัดซื้ออุปกรณ์ในตอนนี้นะครับนะดูรายละเอียดนั้นจะเป็นซื้อ ชุดกาแฟ สำหรับการต้อนรับ ในการประชุมของคณะกรรมการฝ่ายบริการนะครับได้หารือกันเบื้องต้นนะครับว่าถ้าเป็นไปได้เรามี2ชุดนะครับชุดหนึ่งก็คือสำหรับต้อนรับแขกที่จะ